สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ไออาอยู่กับชุนชุ
และชุนอยู่กับไอ
น
นะครับวันนี้จากที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่บรรยากาศภายในอาคารศูนย์การเรียนรู้กฟผ.Lam Takong ที่พวกเราได้ไป survey แล้วก็เดินชมเนี่ยมีความสวยงามมากและที่สำคัญวันนี้
ใช่ค่ะ เราจะมีภารกิจค่ะ ทีมงานขอภารกิจค่ะ
เดี๋ยวใจแป๊บนึงทีมงานใจเย็นนะภารกิจทำอะไรเอ่ย
ค่ะโดย
ภารกิจวันนี้นะคะเราไม่รู้เหมือนกันพี่ชุน
ไม่รู้ ต้องรอทีมงานบอก
ใช่ ก็บอกให้ทีมงานบอกไงคะ
โอเคทีมงานว่ายังไง
ค่ะโดยวันนี้นะคะ พิธีกรทั้งสองคนนะคะ จะต้องแข่งกันทำภารกิจเพื่อสะสมจิ๊กซอว์นั่นเอง ให้ครบ 6 ชิ้นนะคะ แล้วนำมาปลดล็อกภารกิจสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ว้า
โอเคเริ่มกันเลยไปเลยฮะ
วตื่นเต้นพี่ชุนมาก่อน
เราไม่ได้เริ่มเลยฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องเอานี้ไปก่อนค่ะ
อ๋อต้องมีอุปกรณ์
ใจร้อนมากค่ะคุณผู้ชมค่ะไฟแรงนะคะพี่เชิญ
โอเค โอเค นี่คือ ให้ทำอะไรฮะ
ก็สะพายไปเลยสิคะ
อ๋อสะพายเขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับเห็นไหมวันนี้เตรียมมาพร้อม
อุ้ย matching color oh my god
โอเค ดีมากครับ โอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำภารกิจกันภายในอาคารศูนย์การเรียนรู้
ไปค่ะ
เชื่อว่าเนี่ย FC เยอะ FC เยอะใช่
อุ้ยจริงเหรอโอ้ยเรามันดาราใหม่แล้ว no name ไงจะ FC ยง FC เยอะอะไรคุณผู้ชมเชียร์ไอด้วยนะคะ
จ่ายไว้เยอะจ่ายไว้เยอะนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองมาทายกันดูว่าระหว่างชุนชุนกับไอไอใครจะเป็นผู้ทำภารกิจในแต่ละด่านแล้วก็จะเป็นผู้ชนะ complete ในภารกิจวันนี้นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะโชโช
ไปกันเลยป้าย โอ้ที่นี่ปังปัวมากสวยงามมากแต่ว่าเราต้องไปรับ
ใช่
RFID ก่อนสวัสดีครับมารับ
ไป
RFID ครับ
ฮะ โอ้โหปัวปังมา
เด็กคนนี้มันปังเหมือนธรรมดาร้องไงนะ
ก มันเก่ามากจะร้องทำไม
จำเนื้อไม่ได้ละสิ
ไม่ธรรมดาอะฮะไม่ธรรมดา
นายกตบมือ ยอดจริงๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูพวกเราลงทะเบียนกันครับ โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจกันโซนที่หนึ่ง อลังการมากโซนนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
ลาซ่าโนวาหรือว่าลานผู้กล้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม
โอ้สีสันสดใสงดงาม
ใช่
สีได้ เสียงมา
ใช่
ชูมือ
โอ้ยพี่ชนด้านบนค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะมากับฮีโร่ประจำศูนย์การเรียนรู้กฟผ.Lam
ไม่ใช่ฮะ
Takong นะคะ และยังเป็นตัวแทนของพนักงานแห่งอนาคตอีกด้วยค่ะพี่ชุนทราบไหม
เขามีชื่อว่า
ว่าเขาชื่อว่า
ชุนชุน
ไม่ใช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 ่
ทำไมครับทำไมต้องมีเอฟเฟกต์ใช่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 
ชื่อว่า ชื่อว่าเอสบา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ล่าทุกคน สู่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ Lam Takong
คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราไปปฏิบัติภารกิจ อะไรอ่ะ
เราไปกันเลยดีกว่าฮะ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่โซนที่1โซนพร้อมที่จะทำภารกิจแล้ว
ได้ค่ะ
ว่าแต่กฎกติกาเป็นอย่างไรไอ
กฎกติกานะคะจะมีคำถามทั้งหมด7ข้อโดย II และชุนชุนต้องหมุนนะคะคำตอบให้ถูกด้านนั่นเองนะคะแล้วหันใส่กล้องแบบนี้เลยค่ะ
โอเค
พร้อมไหมคะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะจับกล่องขึ้นมาไว้ในมือให้ดีๆนะคะทีมงานขอข้อที่1มาได้เลยค่ะคำถาม
ค่ะคำถามมี 7 ข้อนะคะ เดี๋ยวเริ่มข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 คือ สถานที่ใดเป็นแหล่งประมงน้ำจืดของคนในชุมชน Lam Takong
เขาใหญ่เที่ยง
ได้ไง
คำตอบที่ถูกต้องคือ ท่างอยค่ะ คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด 250 เมกะวัตต์จำนวน 4 เครื่องค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ โรงไฟฟ้า Lam Takong ชลประทานวัฒนาค่ะพี่อายตอบถูก
ชุนตอบว่าวัดเขาจันงามติดตั้งเครื่องไฟฟ้า
ก็ติดตั้งไปเลยสิคะนี่โรงไฟฟ้า Lam Takong ชลประทานวัฒนาค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวสรุปคะแนนเลยนะคะ
จับมือรับมง
โอเคครับคุณผู้ชมภารกิจแรกนะครับชุนชุนเอาชนะไปได้นะครับและที่สำคัญนะครับเราก็ได้รู้ว่ารอบๆศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่สำคัญอีกเยอะแยะมากมายแต่ก่อนที่จะไปสถานอื่นขอรับคูปองแบบ
มากมายหลายอย่าง
easy easy ก่อน ได้มาง่ายมากเลยอ่ะ
โอ้ย easy จังเลยอ่ะ
ทีมงานต้องให้ไปหาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่ไอต้องไปหาเองนะคะในโซนนี้ค่ะ
ขออนุญาต
ได้เลยค่ะ
ไปนั่งเป็นเพื่อนกับน้องแทนดูเธอหา
โอ้ยอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวไอขอไปหาก่อนนะคะคุณผู้ชม เห็นแล้วค่ะคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังของน้องแทนนั่นเอ
โถ น้องแทนโอเคฮะ
งขอบคุณมากน้องแทน
เมื่อกี้น้องแทนกระซิบมา บอกว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับภารกิจที่สอง
เฮ้ยขอบคุณมากน้องแทน
เปล่าเป็นกำลังใจให้ชุน ไม่ได้เป็นกำลังใจให้ไอ
โอเค
โอเค high five
ถ้าเกิดไฮไฟว์ไอวิ่งนะ
โอเค
บ๊ายบายน้องแทน
บ๊ายบายน้องแทนเดี๋ยวมาเอาละเดี๋ยวเราต้องไปภารกิจที่สอง
ได้ค่ะไปกันเลยไหมคะ
โอเคไป
ไปกันเลยค่ะชุน
ว่าแต่แล้วเราจะได้ภารกิจกันตอนไหนครับ
หลังจบภาพยนตร์ใช่ไหมคะ อ๋อ ทีมงานแอบกระซิบมาบอกว่าดูภาพยนตร์จบแล้วเนี่ยไอแล้วก็ชุนชุนเนี่ยต้องหาจิ๊กซอว์ด้วยตัวเองด้วยความสามารถตัวเองนะ
ทำไมทีมงานไม่บอกชุนชุนเลยอ่ะ
อ้าวที่เอาไอคือเขารักฉัน
ไม่แต่เธอแพ้มาโซนที่หนึ่ง
แพ้ครั้งเดียวไม่ได้แปลว่าแพ้ตลอดไปนะชุนชุน
โซนนี้เธอก็จะแพ้เธอคอยดู
No no
ให้ผู้ชมตัดสินใจ
ค่ะ
โอ้โห อันนี้มันมีความพิเศษยังไงอะคะทีมงาน
เดี๋ยวมันจะลิงก์กับในภาพยนตร์ค่ะที่เขาแจ้งมานะคะก็ใส่ข้างที่ถนัดได้เลยค่ะ พี่ชุนสู้ชีวิตค่ะแต่ว่าชีวิตสู้กลับ
ทีมงานมันร้ายอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้ทีมงานมันร้าย
ขึ้นแฮชแท็กนะคะ ชุนชุนสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
และดูรันโก ทีมงานไม่ค่อย
สวมใส่แว่นตา
easy
สวมใส่แว่นตา
โอ้ทำให้เห็น
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไอจะไล่มนแล้วนะคะไอจะไล่มนนะคะอ๋อมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียงอ๋อมาลึกกึก
เฮ้ย
ยังไม่ได้ไล่เสร็จเลยไฟดับแล้วชุนชุน
ไอ ของเธอแรงจริงๆขอให้พระลงโทษเธออย่างหนัก
สปาร์ค นายเป็นฮีโร่ตัวจริง และนายจะเป็นฮีโร่ตลอดไป
ปะการังเทียม
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ทั่วฟ้าเมืองไทย แสงไฟส่องไปจะไม่มี กฟผ.
กฟ ผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย โอ้ภาพยนตร์สนุกมากเลยไอ
ใช่
โอ้โหสนุกและตื่นเต้นมากสมกับเป็นภาพยนตร์ที่ทุกท่านตั้งตารอคอยเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของศูนย์การเรียนรู้เราก็เพิ่งรู้วันนี้วันแรกแล้วก็ได้ชมเป็นครั้งแรกนะครับ
ใช่ ขนลุก ใช่ชุนชูถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เนี่ยต้องเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ด้วยตัวเองเลยค่ะ
ใช่เขาเรียกว่านี้เป็นรอบปฐมฤกษ์ปฐมบทนะฮะเป็นตั๋ว
ใช่
VIP โอเคครับคุณผู้ชมอย่าลืมภารกิจของพวกเราทั้งสองคนนะฮะภารกิจของเราก็คือต้องไปตามหา
จิ๊กซอว์ด้วยตัวเองค่ะเราต้องใช้ความสามารถพิเศษที่เรามีอุ้ยทำไมหัวเราะงั้นน่ะ
<laughs>
เอ้ยอายกลัว
ยังไงภารกิจในโซนที่สองชุนชนะแน่นอนไม่บอกหรอก
จริง โอเค
ชนะแน่นอนคุณผู้ชม คุณผู้ชมจริงๆภาพยนตร์สนุกมากถึงแม้ว่าชุนชุนจะแพ้ในฐานนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะ
ก็แพ้อยู่ดี
ฐานที่หนึ่ง
อ๋อสามแล้ว เออ ไม่ต้องร้องนะชุนชุน
แสดง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูโซนที่3นะครับว่าจะเป็นอะไรทีมงานมีภารกิจอะไรให้เราทำในฐานนี้ชุนชุนไม่พลาดแน่นอน
acting เยอะ
อะไรขึ้นมาโอเคเดี๋ยวเราไปโซนนี้กันครับผม
ใช่ค่ะเอ๊ะ
ว่าแต่โซนนี้ เราต้องไปทำอะไรเป็นทีมงานกระซิบมาว่าเราจะต้องทำภารกิจ
เรา ใช่เราต้องปลดล็อกภารกิจว่าแต่ว่า RFID อยู่ไหนอะพี่ชูนหายไปแล้วมั้งเนี่ย
ไม่รู้ทีมงานอะไรไปดีอะครับ
พิธีกรคะคุณต้องมีสตินะคะไอ้ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าค่ะ
ไม่รู้ทีมงานเป็นอะไรวันนี้ กับพิธีกรชุนชุนจัดหนักตลอด
โดนไปแล้วหนึ่งกลุ่ม
คนลืมบ้างอะไรบ้าง แค่ลืมของแต่ไม่เคยลืมรักเธอหรอก เผื่อทีมงานจะซึ้งใจ แสดงว่าเราต้องเอาบัตรนี้
ใช่ค่ะไปปลดล็อกภารกิจในโซนนี้กันไปกันเลยค่ะ
ไปทำภารกิจ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
เย้
โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะก็หลังจากไปทำภารกิจกันมาแล้วนะคะ
ครับผม
ยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่จะให้ทำกันนะคะ เดี๋ยวต้องไป เล่นกับกลมที่อยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวไปเลือกหน้าจอได้เลยคนละหนึ่งจอ
ลมพัดตึง
ไม่ใช่ เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องไปขยับร่างกายเหมือนกันนะคะ จะท่าไหนก็ได้จะเต้นเพลงไหนก็ได้ค่ะ แต่ต้องไปผลิตกระแสไฟฟ้าแข่งกันใครได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะ จะได้รับจิ๊กซอว์ไปนั่นเองนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นผู้แพ้ต้องไปหาจิ๊กซอว์เองค่ะ
โอเคฮะไป
สำหรับผู้แพ้นะคะเดี๋ยวเราจะให้เขาไปหาจิ๊กซอว์ด้วยตัวเขาเองเลยนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชม หาตั้งนานอยู่ตรงนี้ เย้ เย้ โอเค ไป เจอแล้ว เจอแล้ว ขอนั่งก่อนได้ไหมขาเหนื่อยมาก
ได้เลยเก่งมากๆเลยชุนชุน
สามภารกิจ ชนะ หนึ่ง
แพ้เท่าไหร่
แพ้สอง
เอาละค่ะคุณผู้ชม
เหลืออีกกี่ภารกิจ
โอ้โหเหลืออีก3ภารกิจค่ะ
โอเคฮะซึ่ง3ภารกิจนี้ชุนชุนจะไม่พลาดแน่นอนพร้อมแล้วไปแล้วภารกิจที่4สู้
เป็นอะไรมากไหมก่อน เข้าไปแล้ว อ๋อไปค่ะ
เรารีบไปแข่งกัน